ขอเจริญพรญาติโยม วันนี้ก็ได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ญาติโยมสังเกตให้ดี เราไม่รู้เรื่องกฎแห่งกรรม ชัดเจนว่ากรรมอันนี้ให้ผลอย่างไร เราไม่รู้ เราก็ค่อยสังเกตตัวเราเอง เอาให้เห็นว่า เพราะมีเหตุถึงมีผล เพราะทำเหตุอย่างนี้มีผลอย่างนี้ ทำเหตุอย่างนั้นมีผลอย่างนั้นคุณโยม เราสังเกตที่ตัวเราเอง แล้วต่อไปเราจะเชื่อในกฎแห่งกรรม กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมไปตามกรรม เราทำกรรมอันใดไว้ เราก็ย่อมที่จะได้รับผลของกรรมนั้น อย่างเช่น เราไปดุไปด่าเขาโดยไร้เหตุผล ผลที่จะตามมานั้นก็คือเขาก็โกรธเรา ถ้าสุดท้ายแล้วก็โดนกำปั้นเข้าเบ้าตานะคุณโยม เพราะว่ากรรมก็คือการกระทำของเรา เราอย่าเป็นคนขี้โมโหโทโส โมโหร้าย เพราะไร้สติ เพราะไร้มนุษยธรรม เพราะไร้ศีล ไร้สมาธิ ไร้สติ เราควรระลึกอยู่เสมอ เพราะว่าเราเป็นชาวพุทธ ก็มีคำสอนของพระพุทธเจ้า ละความโกรธ ละความโลภ ละความหลง ละตัณหาอวิชชา เมื่อมันเกิดขึ้น มันก็ต้องมีเหตุแห่งการเกิดขึ้น เพราะมันดับลง มันก็ต้องมีเหตุแห่งการดับลงฉันใดก็ฉันนั้นคุณโยม สิ่งสำคัญมันอยู่ที่ตัวของเราเอง ที่จะเลือก ที่จะทำ ที่จะปฏิบัติ ให้สอดคล้องกัน เพราะว่าคนเรานี้เป็นสัตว์ประเสริฐ เพราะเราได้เรียนรู้จากการเกิด จากการแก่ จากการเจ็บ เจ็บไข้ได้ป่วยของเรามันก็เกิดจากธรรมชาติ ในวัฏสงสารนี้ การเจ็บป่วยไข้นี่คุณโยมเราสังเกตให้ดี มันก็ต้องมีอาการ มีเหตุและมีผล พอเรารู้ว่าเราป่วยเราก็ต้องไปหาหยุบหายาไปหาหมอ ไปปรึกษา เราก็เช่นเดียวกัน ในเมื่อเราทุกข์ ทุกข์เกิดจากอะไร เราก็ไปหาในเรื่องทุกข์ตัวนั้น ทุกข์เกิดจากจิตจากใจของเราไม่สบายกายไม่สบายใจ มันเกิดจากอะไร เราถึงจะเป็นทุกข์ เพราะเราไปหาแล้วหาทางออกหาต้นตอของมัน เราก็รู้ เราก็ค่อยๆแก้ไป แต่ว่าถ้าเราไปถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านก็จะหาทางออกให้เรา ในเมื่อจิตใจของเรานี้ไม่สบาย มันเป็นทุกข์เรื่องอะไร ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายนั้นตั้งสติ ใคร่ครวญให้ดี ลองคิดดูว่ามันเกิดจากอะไร ทำไมจิตใจของเราถึงวุ่นวายหนอ เราก็ค่อยแก้ไขหาผู้รู้ ปรึกษาผู้รู้ ปรึกษาพ่อแม่ ปรึกษาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ในวัดในวาที่เราศรัทธา เราก็ลองมองดูตัวเองก่อน เราต้องย้อนเข้ามาหาตัวเองซะก่อนคุณโยม ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมจิตใจของเราถึงวุ่นวาย วุ่นวายเรื่องงาน วุ่นวายเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องครอบครัว เพราะครอบครัวเกิดจากอะไร เราดีหรือไม่ หรือเรายังไม่ดีพอ ก็คงจะชวน ลองชวนชักชวน เข้าวัดเข้าวาลองดู เผื่ออะไรจะดีขึ้น ไม่ใช่ว่าจะเข้าไปเฉยๆ แล้วไม่ทำอะไรเลย ลองไปดูซะก่อนว่า กิจวัตรของพระภิกษุสงฆ์นั้นทำอะไร ทำไมจิตใจของท่านถึงไม่วุ่นวาย ไม่กระวนกระวาย ท่านทำตาม ก็ท่านก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเช่นกัน เหมือนกันกับเรานี่แหละ ไม่ได้วิเศษวิโสอะไรเลย แต่ท่านหาความสงบเข้ามาสู่ภายในจิตใจของเรา ถ้าอย่างเวลาเราโกรธเนี่ย สักคนหนึ่งขึ้นมา ตรงที่เราโกรธเป็นมโนกรรมคุณโยม เราโกรธถามว่ามีผลไหม ถ้าใจเราโกรธใจเราเป็นอกุศลทำกรรม ถามว่ามีผลไหม ทำกรรมก็คือมโนกรรมแล้วมันมีผล ใจที่โกรธ ไม่มีความสุขในขณะนั้นทันทีเลยคุณโยม จิตใจมันก็ร้อนรุ่ม ไม่เกิดผลเกิด ผลมันก็เกิดทันที ไม่มีช่วงเวลาเลยฉะนั้น ทันทีที่จิตของเราคุณโยม ทำมโนกรรมฝ่ายชั่วจิตเราโกรธขึ้นมา มันก็คิดไปเรื่อยๆคิดร้ายกับคนอื่น จ้องจะทำร้ายคนอื่นจิตใจในขณะนั้นก็ได้รับอกุศลทันทีคือจิตใจ ไม่มีความสุขเลยนะคุณโยม เราต้อง ละความโกรธให้ได้ เราต้องละมา ความโกรธ มันเกิดขึ้น เราก็สามารถที่จะ ละความโกรธได้ เราต้องตั้งสติ ลองหายใจเข้าลึกก่อน นะหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ค่อยๆผ่อนคลายออก หายใจก็แล้วก็ผ่อนคลายออก และความโกรธก็จะหายไปแน่นอนเพราะว่า ในขณะจิตนั้นน่ะ เราหายใจเรารู้แล้ว หายใจเข้าหายใจออกเรารู้ เราจะลืมไปชั่วขณะ ที่เราโกรธ ที่เราจะไปทำร้ายประทุษร้ายเขา ในเมื่อเขาไม่หยุด เราหยุดเนี่ยเห็นไหม เธอไม่หยุดฉันหยุดเอง เธอโกรธมาฉันไม่โกรธตอบ เธอจะทำร้ายฉัน ฉันก็ไม่ทำร้ายตอบฉันก็เดินออกจากตรงนั้นเสีย แล้วไปหามุมที่สงบและหายใจเข้าหายใจออกหาทางออกได้โยม ทำไมเราจะ ไม่สังเกต ว่าโมโหทีไรนี่หงุดหงิดทีไรนี่ คนแรกทุกข์คือ คนแรกที่ทุกข์นั้นก็คือเรา ตัวของเราเอง ถ้าเราเห็นเนี่ย เห็นทำกรรมชั่วคือเราคิดไปด้วยอำนาจของโทสะ เราได้รับวิบากก็คือจิตใจของเรา นั้นไม่สงบสุขเศร้าหมอง อาฆาตมาตร้ายกันไป อย่างนี้อาตมาก็จะยกเป็นตัวอย่างคุณโยมทั้งหลาย เพราะว่าการที่เราโกรธเนี่ย เราต้องดับด้วยความไม่โกรธ ถ้าเราปล่อยไปตาม ทิฏฐิหรือความโกรธของตัวเองมีแต่ไฟเผาไหม้ในจิตใจของเรา คนอื่นไม่เผาไหม้เหมือนเรา ให้เราคิดเช่นนี้คุณโยม อย่างเราคิด หงุดหงิดอยู่ในจิตในใจเนี่ยโกรธเขา ไฟตัวนั้นมันก็จะเผาเรา โยมลองสังเกตดีๆนะเราโกรธแล้วคนอื่นโกรธด้วยไหมคนข้างๆโกรธด้วยไหมไม่มี ไฟตัวนั้นล่ะมันจะเผาเราอยู่นั่นเผา ทำให้เรา หงุดหงิด จิตของเรามันก็ วุ่นวาย วุ่นวาย ยังไม่พอคิดอะไรไม่ออก กระสับกระส่าย ทั้งที่เราเป็น ผู้กำหนดมันได้คุณโยม อันนี้อาตมาก็ฝากเอาไว้ด้วยญาติโยมทั้งหลายโปรดตั้งสติ นะอย่าทำกรรม อย่าทำมโนกรรมเนี่ยภายในจิตในใจของเราเลย นะตั้งใจปฏิบัติดีกว่าคุณโยม เพราะไฟตัวนั้นมันจะเผาเราร้อนรุ่มเรากระวนกระวายทำให้เราเศร้าหมอง เป็นคนขี้โมโหโทโสโทสะ มันเป็นไฟที่แรงมากคุณโยม หาธรรมะ ระงับมันไว้ เป็นการดีคุณโยม วันนี้ก็คงจะ